วิธีการทำให้ต้นกะเพราดกงามทำอย่างไร มียอดกะเพราให้เราได้เก็บเอาไปผัดกะเพราได้ ทุกวันเรื่อยๆ แบบไม่ขาดสาย คลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมา ทำสาวกะเพรากันครับผม คุณผู้ชมสังเกตไหมครับ นี่คือกะเพราจากยอดที่ผมเอามาปัก และมันก็ งอก มาเต็มเลยนะฮะ แถมยังจะมีเนี่ยฮะช่อดอกแก่ๆเนี่ยครับ ตัวนี้ครับให้เราตัดอย่างนี้เลยนะครับ ตรงข้อนี่เห็นไหมฮะ ตัดไปเลยนะครับ ตัดทิ้งเลย มันจะเกิด ยอดตรงนี้กับตรงนี้แทงขึ้นมาด้านข้างนะฮะทำให้กะเพราของเรานั้น เป็นช่อสวยดกงาม นี่ทริคเล็กๆนะครับ ที่เอามาฝากคุณผู้ชม ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องผมด้วย แล้วอย่าลืมไปทำล่ะ